สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแต้วอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแต้วมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ กิจกรรมของเราก็คือ กิจกรรม STEM ทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ ครูแต้วจะพาเด็กๆทำกิจกรรม ลูกโป่งกับโซดานั่นเองค่ะเด็กๆ ง่ายมากเลย เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำอย่างไร ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เดี๋ยวครูแต้วมีอุปกรณ์มาให้เด็กๆดูค่ะ ว่าในการทดลองมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ 1 ค่ะ โซดา 2 ลูกโป่ง นะคะ และ 3 ที่เปิดขวดนั่นเองค่ะเด็กๆเรามาดูนะคะ ก่อนที่เราจะทดลองนะคะ เด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆเปิดขวดไม่ได้นะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองเปิดให้นะคะ ถ้าเด็กๆเปิดเอง ไม่งั้นมันจะโดนมือเด็กๆทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เด็กๆ เพราะว่าที่เปิดขวดและ ฝาขวดมันคมนะคะ เด็กๆเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูแต้วจะเปิดขวดโซดาก่อนค่ะเด็กๆมาดูเลยเปิดขวดโซดา พอเราเปิดเสร็จแล้วนะคะ ครูแต้วก็จะนำลูกโป่งค่ะ มาใส่ขวดโซดานะคะดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเสร็จแล้วครูแต้วก็จะเขย่าขวดโซดานะคะ เด็กๆมาดูกันว่าลูกโป่งเราจะ ใหญ่ไหมเอ่ยดูนะคะ ว้าวเด็กๆดู ว้าวดูสิคะ ใหญ่ไหมคะ แต่น้ำโซดามันก็จะเข้าไปในลูกโป่งนะคะ เพราะว่าเราเขย่าใช่ไหมคะ นี่ไง ง่ายไหมคะเด็กๆ แค่นี้เราก็ทดลองเสร็จแล้วค่ะ ลูกโป่งกับโซดานั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมโซดาถึงเป่าลูกโป่งพองได้ เพราะในโซดามีกรดคาร์บอนิกค่ะ เมื่อกรดคาร์บอนิกนะคะ โดนการเขย่าหรือโดนความร้อน จะทำให้คาร์บอนิกสลายตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จึงทำให้ลูกโป่งขยายตัวขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วเด็กๆอย่าลืมทดลองถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูแต้วด้วยนะคะ และมาให้เพื่อนๆชมค่ะ สัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูแต้วจะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ